เขาทั้งกราบทั้งไหว้ด้วยความเคารพ ตัวเองเป็นพระเป็นสมณะไหมล่ะเราว่า ดูที่กัดกันเหมือนหมานี่ หลวงปู่ใช้คำนี้แหละ ปีพ.ศ. 2553 54พระทับจะพระทะเลาะกัน นี่เราจึงไม่อยากให้มีพระมากไง ปีนั้นพระ10 กว่านี่แหละ เนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างบวชมาที่หลวงพ่อหลวงตานั่นน่ะนักเลงใหญ่นักเลงเป็นฆราวาสที่ นั่นน่ะมันมีอคติต่อกันมันไม่กินเส้นกันมาตั้งแต่เป็นฆราวาสนี่พอบวชมามาเจอกันที่วัดนี้มันก็จะซัดกันที่ เนี่ย หลวงมั่นบุรีโตนี่ถ้าเกิดเหตุอย่างนี้ท่านไล่หนีทั้งสองเลยนะ สถานีสถานที่ภาวนา ไม่ใช่สถานีหาไม่ใช่สถานที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ดูตัวเองนั่นเห็นไหม โกนหัวนุ่งของพระเหลืองเนี่ย เขาทั้งกราบทั้งไหว้ว่าเป็นพระเป็นสมณะ เป็นเนื้อนาบุญ อันนี้ไม่เรียกว่าหมานี่หลวงปู่มั่นบุรีโต ไป ออกจากวัดนี้ ไม่ใช่สถานที่ระงับอธิกรณ์ โน่นไปหาพระระงับอธิกรณ์โน่น หลวงปู่มั่นบุรีโต ไอ้ฟังข่าวเมื่อวานนี้ทำไมล่ะ พระวัดบ้านกับพระวัดป่าไปบิณฑบาตทับเส้นกัน นี่เรียกว่าได้ยินว่า พระวัดป่าหาเรื่องพระวัดบ้านว่างี้แหละในข่าวเขาว่างี้ พระวัดบ้านมาก็พา ผมบิณฑบาตมา ล้วงเอาของในบาตรพระบ้าน ด่าทอท้าชกท้าตีท้าต่อยว่างี้นะ ในข่าวนั่นจริงๆกันไหนเราก็ไม่รู้หรอกว่างั้นแหละขนของในบาตรของพระบ้านใส่ในบาตรของตัวเอง แล้วก็ท้าตีท้าต่อยกันว่างี้แหละ นั่นแหละพระรูปนั้นเป็นพระวัดบ้านก็เลยไปฟ้องท่านพระอาจารย์ที่เป็นพระวัดบ้าน ว่าพระวัดป่าทำกับเราอย่างนี้ครับกับผมอย่างนี้ พระวัดบ้านโมโหก็เลยนำพวกยกทีมไป <laughs> เข้าไปในวัดป่าโอ้ เราเห็นพระเราโอ้ยสลดหดหู่โป่งธรรมสังเวช นั่นเรื่องของเรื่องมัน อะไรล่ะถ้าจะพูดถึงนะ เหมือนเขาว่าเลยนะ นั่นน่ะ ไปหาขอแต่บ้างเขากินอยู่กัดกันเหมือนหมาเขาว่า โอ้ดูดิ เขาพูดนี่ไม่อายเขาเหรอ มันน่าจะแทรกแผ่นดินหนีนู่นน่ะ คือเราไม่มีจริงๆนะของพวกนี้นะแล้วบทมาพละกิเลสละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะนะนิสัยเรื่องตามมันต้องไล่ให้ได้ที่แล้วไม่ได้จะภาวนาได้ไง เคยเป็นนักเลงจะเป็นอย่างนักเลงอย่างนี้ต่อไปอย่างนั้นเหรอ เคยเป็นอันธพาลก็เป็นอันธพาลอย่างนี้ต่อไปเหรอ นั่นน่ะทำไมยังไม่เอาความเก่งความกล้านี่มาฆ่ากิเลสในใจของตัวเองนั่นน่ะ นั่งให้มันตายไปที่ท่านเนี่ยถ้าเป็นนักเลงจริงอ่ะ นั่นน่ะ เดินจงกรมมันตายไปข้างหนึ่งที่จะเป็นนักเลงจริงอ่ะ อันนี้มันไม่เป็นมันเป็นอันธพาลที่ โอ้ยดูแล้วมันทำได้ไงมันน่าเกลียดไหมล่ะอายไหมล่ะ ไอ้พวกเราชาวพุทธสมควรกราบมันเหรอลูกเอ้า โยมก็ส่วนโยมนั่นน่ะโยมของใครของมันนะโยมพระวัดบ้านโยมพระวัดป่าก็เข้าข้างพระของตัวเองนั่น ก็ไม่ได้ว่า ของใครของมันเนี่ยแต่ว่าใครผิดใครถูกล่ะ น่าจะจบไปเรื่องนั้นจบไปนะ อันนี้ไม่ยอมไม่เห็นไหมล่ะ เขาว่าผมถูก เขามาทำเขามาหาเรื่องลูกศิษย์ผมก็ว่าเอ้า เขาคำดูหัวล้นหน่อยที แล้วเป็นอะไร โอ้ดูได้มันก็น่าเกลียดนะลูกนะดูเขาด่าที่ วัดเจ้าหลิน ฝ่ายอธรรมกับว่ากับฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรม <laughs> พยามาร <laughs> โอ้ ดูน่าเกลียดนะลูกนะ นี่แหละเวลาเราไปกรุงเทพเราจะไม่กล้าบิณฑบาตที่ไหน ก็เรื่องนี้